ทุกสิ่งทุกอย่าง ในโลกนี้ มันก็บ่มีอิหยังเที่ยงแท้แน่นอน ไม่มีอะไร จีรังยั่งยืน ไม่มีอะไรเป็นตัวเป็นตนที่แท้จริง สิ่งทั้งปวง เป็นเพียงแค่เหตุปัจจัย ในการอาศัยการเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป ตามเหตุตามปัจจัยของมัน ไม่มีอะไรเป็นตัวเป็นตน ที่จะทำให้เราไปยึดมั่นถือมั่นได้ ใครไปยึดมั่นถือมั่น ก็จะมีแต่ความทุกข์ เพราะสังขาร สิ่งทั้งหลายทั้งปวง มันไม่เป็นตามความปรารถนาของเราตลอดไป <coughs> อายุ การเปลี่ยนแปลงของร่างกายสังขารมันก็มีการเสื่อม การแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัยของมัน แม้แต่การมองเห็น ที่เคยเห็นชัดเห็นแจ้ง กับสิ่งภายนอกมันก็มีการเลอะเลือน เลือนลางไปตามเหตุตามปัจจัย ไม่มีอะไรที่จะทำให้เรา สามารถรักษาอะไรไว้ได้ในโลกนี้ได้ตลอดไป มีเสื่อมมีแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัย ของสภาวะธาตุร่างกาย มันก็ไม่มีอะไรเป็นตัวเป็นตนที่แท้จริง เมื่ออายุ มากขึ้นเปลี่ยนแปลงไป มีความเสื่อมความเปลี่ยนแปลงของร่างกายเป็นธรรมดานี่เรียกว่าสังขาร การปรุงแต่งสิ่งปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวง มันไม่ใช่ตัวตน มันไม่มีตัวตนที่แท้จริง <coughs> มันไม่ใช่ตัวเราของเราที่แท้จริง เราไม่ควรไปยึดมั่นยึดติด ว่าสิ่งปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวง มัน จะเป็นดังใจเราตลอดไป เราจะต้องรู้จักการเปลี่ยนแปลง คือการ ทวนกระแสของใจ ไม่ให้ไหลไปตามร่างกาย ไม่ให้ไหลไปตามอายตนะ ที่เกิดจากการกระทบสัมผัสกัน เราจะต้อง ฝึกการทวนกระแส สู่การหลุดพ้น จากการ หมุนเวียน ตามกระแสโลก เราเป็นผู้ปฏิบัติในการทวนกระแสโลก การทวนกระแสสิ่งปรุงแต่ง เราทวนกระแสแห่งสมมุติทุกสิ่งทุกอย่าง เราไม่ยึดมั่นยึดติดใน สังขารสิ่งปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวง เราอยู่เหนือสิ่งปรุงแต่ง เราอยู่เหนือธรรมชาติเดิมๆของชีวิตที่ผ่านมา เราไม่ยึดมั่นยึดติด เรียกว่าเราเป็นผู้ทวนกระแส แห่งการมีตัวตนอยู่ในโลก เราอยู่เป็นอิสระ เราเป็นผู้อยู่เหนือโลกเหนือสงสาร เราไม่อยู่ ในกระแสแห่งการอาศัย แห่งการอยู่ร่วมกัน แต่ถ้ามี การ อาศัย ในธรรมะของเรา ถ้าผู้ใดมีการอาศัยในตัวเรา เราก็อยู่เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้คนอื่นอาศัย แต่เราไม่ไปอาศัย ของ สิ่งสมมุติภายนอกเพื่อให้เกิดความ ได้ความมีความเป็นทางอารมณ์ทางจิตใจเรียกว่าเราเป็นผู้อิ่มผู้พอแล้วกับการอาศัยคนอื่น กับการอาศัยผู้อื่นในการหาอาหารทางจิตทางใจ แต่ว่าการหาอาหารเลี้ยงร่างกาย เราจะต้องอาศัยชาวบ้าน ยังต้องอาศัยคนอื่นแต่อาหารทางจิตใจของเรา เราอิ่มเราพอแล้ว เราไม่ต้องการ อาหารทางจิตทางใจแล้ว เราอยู่เป็นธรรมชาติ เราอยู่ไปโดย ตามสมมุติไปโดยไม่มีอุปทานไม่มีการเข้าไปยึดมั่นยึดติด เราเป็นผู้ที่ มีความอิสระ เราเป็นผู้ที่ฝืนธรรมชาติของชีวิตขั้นสูงสุด เราไม่มีตัวตนเข้าไปอาศัยจิตใจของเราไม่ต้องอาศัยปีติไม่ต้องอาศัยอาหารจากการอาศัยใครเราไม่ต้องอาศัยสิ่งใดๆในโลกเพื่อมาสร้างอาหารให้จิตให้ใจของเราอีกแล้วนี่เรียกว่าจิตใจมันหลุดพ้นจากการอาศัยในการเกิดอารมณ์ ในการเกิดความรู้สึกทางอายตนะ เราอยู่เพียงทำหน้าที่ของเราไปตามเหตุตามปัจจัยตามสมควรแก่เหตุ เราไม่ จำเป็นจะต้องไปอาศัยสิ่งใดเพื่อทำให้จิตใจของเรา ได้บุญได้กุศลอีกแล้วในโลกนี้ แต่ผู้ใดที่ต้องการอาศัยเราเราก็อยู่เป็นเหตุเป็นปัจจัย ในการที่เป็นที่พึ่งที่อาศัยให้กับบุคคลอื่นตามเหตุตามปัจจัยตามสมควรแต่ว่าร่างกายเรามันก็ต้องขึ้นอยู่กับ อาหารที่ได้จากการ ออกบิณฑบาตเพื่อมาเลี้ยงร่างกาย ไปตามเหตุตามปัจจัยแต่จิตใจเป็นผู้ทวนกระแสของโลกทวนกระแสสิ่งปรุงแต่ง จนหลุดพ้นจากกระแสแห่งการ มีตัวตนหลุดพ้นจากกระแสแห่งสิ่งสมมุติหลุดพ้นจากการอาศัย แต่ว่าอยู่ตามสมมุติไปตามเหตุตามปัจจัย เราจะอธิบายเกี่ยวกับ ความ ถูกบีบคั้น ความถูกบีบของ ระหว่างปุถุชนกับอริยบุคคล มีความแตกต่างกันอย่างไร การถูกบีบของ ปุถุชน ปุถุชนจะถูกบีบด้วยตัณหา ปุถุชนจะถูกบีบด้วยความอยากด้วยความต้องการ เพราะปุถุชน จะถูกบีบถูก ความอยากถูกตัณหาบีบคั้นให้กระทำตาม ความอยากความต้องการเรียกว่า บุญวาสนาหรืออุปนิสัยหรือสภาวะทางจิตใจ ผู้ที่ยังเป็นปุถุชนคือยังอยู่ในกระแสโลก ยังอยู่ในกระแสของสิ่งปรุงแต่ง ยังอยู่ในกระแสแห่งโลกสมมติเขาจะถูกตัณหาถูกความอยากความต้องการบีบคั้นอยู่ตลอดเวลา ถ้าไม่อยากได้อยากมีก็อยากเป็นนั่นเป็นนี่ถ้าไม่ได้อยากเป็นนั่นเป็นนี่ก็อยากที่จะไม่เป็นอยากที่จะไม่มีอยากที่จะไม่ได้สิ่งที่ตัวเองชอบจะหมุนวนเวียนถูกบีบคั้นอยู่แบบนี้เรียกว่าถูกตัณหาถูกความอยากความต้องการในการบีบคั้นอยู่ตลอดเวลาเรียกว่าตกอยู่ใต้อำนาจของตัณหา ตกอยู่ใต้อำนาจของกระแสแห่งโลกปรุงแต่งตกอยู่ใต้อำนาจของกระแสแห่งอายตนะตาเมื่อกระทบกับรูปหูเมื่อกระทบกับเสียงจมูกเมื่อกระทบกับกลิ่นลิ้นเมื่อไปกระทบกับรสกายสัมผัสกับกายกับสิ่งภายนอกใจก็จะเกิดอารมณ์เกิดความรู้สึกความยินดีความยินร้ายความต้องการนี่เรียกว่าถูกกระแสแห่งกิเลสถูกกระแสแห่งความอยากความต้องการบีบคั้นอยู่ตลอดเวลาหมุนเวียนสุขบ้างทุกข์บ้างได้ดั่งใจบ้างไม่ได้ดั่งใจบ้างมีความทุกข์ความสุขบีบคั้นอยู่เปลี่ยนแปลงกลายเป็นตัณหากลายเป็นความอยากความต้องการ เกิดแก่เก็บตายอยู่ในโลกในสงสารนี้เรียกว่ากระแสแห่งปุถุชน กุแสแห่งกระแสแห่งสัตว์ที่ยังเสพกามกระแสแห่งสัตว์ที่ยังหลงไหลมัวเมาเพลิดเพลินกับ อยู่กับกามอยู่กับอารมณ์ จะถูกตัณหาจะถูกความอยากความต้องการบีบคั้นอยู่ตลอดเวลา ไม่อยากได้ก็อยากมีไม่อยากมีก็อยากเป็น เมื่ออยากได้อยากมีอยากเป็น พอได้มีพอได้เป็นก็อยากที่จะไม่ได้อยากที่จะไม่มีอยากที่จะไม่เป็นคือไม่อยากแก่ไม่อยากเจ็บไม่อยากตายไม่อยากพลัดพรากไม่อยากสูญเสียในสิ่งที่ตัวเองมีในสิ่งที่ตัวเองได้ในสิ่งที่ตัวเองเป็นแล้วก็ไม่อยากจะสูญเสียไม่อยากจะพลัดพรากนี่เรียกว่า กระแสของกิเลสกระแสแห่งตัณหาความอยากความต้องการปุถุชนจะถูกบีบคั้น ด้วยกระแสแห่ง <coughs> การถูกบีบในอารมณ์ในความรู้สึกทางอายตนะถ้าไม่ยินดีก็ยินร้ายถ้าไม่พอใจ ก็เกิดความพอใจเกิดความไม่พอใจอยู่อย่างนี้เกิดสุขเกิดทุกข์อยู่อย่างนี้เกิดความ อยากได้อยากมีอยากเป็นอยากไม่ได้อยากไม่มีอยากไม่เป็นอยู่แบบนี้อยู่ตลอดเวลานี่เรียกว่า กระแสของจิตใจของปุถุชนจะหลงไปตามอำนาจยั่วยุทางอายตนะทั้งหกภายในและภายนอกจะตกอยู่ ในอำนาจของกิเลสความอยากความต้องการเมื่ออายตนะไปสัมผัสกันก็จะหมุนไปตามกระแสแห่งการสัมผัสเกิดความโลภโกรธหลงไปตามกระแสแห่งอายตนะเกิดเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาไปตามสภาวะทางจิตใจ เปลี่ยนแปลงดีเปลี่ยนแปลงไปตามความชอบเปลี่ยนแปลงชั่วไปตามความไม่ชอบนี่เรียกว่ากระแสแห่งจิตใจของปุถุชน จะถูกบีบด้วยความอยากความต้องการ แต่ถ้าเป็นกระแส สภาวะทางจิตใจของอริยบุคคล บุคคลผู้อยู่เหนือกระแสโลกบุคคลผู้อยู่เหนืออยู่เหนือในกระแสสมมุติก็จะถูกความจริงบีบคั้นเรียกว่าปุถุชน จะถูกกระแสแห่งกิเลสตัณหาจะถูกกระแสแห่งความอยากความต้องการบีบคั้น แต่ถ้าเป็นอริยบุคคล จะถูกกระแสแห่งความจริงบีบคั้น จะตกอยู่ใต้อำนาจแห่งความจริงจะปฏิเสธความจริงไม่ได้เรียกว่าปุถุชน จะไม่ยอมรับความจริงจะหมุนไปตามกิเลสจะหมุนไปตามความอยากความต้องการ ถูกผิดดีชั่ว จะไม่มีสภาวะที่จะ มีจิตใจในการที่จะยอมรับแต่ว่าขอให้เป็นไปตามความอยากแต่ว่าถ้าเป็นอริยบุคคลแล้วจะหมุนไปตามกระแสแห่งความจริงจะถูกความจริงบีบคั้นจะไม่หมุนไปตามกระแสแห่งกิเลสเหมือนกับปุถุชนทั่วไป พระอริยเจ้าพระอริยบุคคลทั้งหลาย ผู้ประเสริฐในพระพุทธศาสนา จะหมุนตัวเองไปตามความจริง จะอยู่ทุกสิ่งจะทำทุกอย่างตามความเป็นจริงเรียกว่าจะไม่ทำตามความอยากจะไม่ทำตามความต้องการของตัวเองจะทำไปตามความเป็นจริงเรียกว่า พระอริยบุคคลหรืออริยบุคคลที่ยังไม่ได้บวชก็จะทำไปตามความเป็นจริงจะถูกความจริงบีบคั้นเรียกว่าจะไม่ทำตามความอยากความต้องการของตัวเองแต่จะทำไปตามความจริงความถูกต้องชอบธรรมโดยตั้งอยู่ในศีลในธรรมจะทำทุกสิ่งทุกอย่างตามเหตุตามผลที่ไม่มีการเบียดเบียนไม่มีการกระทบกระทั่งทำร้ายกันเรียกว่า ความจริงจะบีบให้อริยบุคคล หมุนเวียนไปตาม กระแสแห่งความจริงจนเข้าไปสู่การรู้เห็นสัจธรรมเบื้องสูงเรียกว่า ถ้าเรายังเป็นปุถุชนเราจะถูกกิเลสตัณหาถูกความอยากความต้องการในการบีบคั้นทางจิตใจ แม้แต่อยากทำดีแม้แต่อยากสร้างความดีก็ต้องอาศัยตัณหาอาศัยความอยากความต้องการในการสร้างในการทำ แม้แต่การแย่งกัน แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันในการทำความดี ก็ยังต้องยิ่ง แย่งชิงกันเพราะกระแสแห่งปุถุชน ทำไปตามความอยากหลงยึดมั่นยึดติดในความดีเรียกว่าแม้แต่ความดีก็ยังต้องแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันในการสร้างในการทำเรียกว่า ทำไปตามอารมณ์ทำไปตามความอยากความต้องการแม้จะเป็นความดีก็ทำไปโดยความอยากทำไปโดยความต้องการภายในจิตในใจไม่มองถึงเหตุถึงผลถึงความถูกต้องชอบธรรมตามที่เป็นจริงแต่ว่าถ้าเป็นพระอริยบุคคลหรืออริยบุคคลแล้วจะถูกความจริงบีบคั้น จะทำทุกสิ่งทุกอย่างไปตามความจริง จะไม่หมุนเวียนไปตามกิเลสตัณหาภายในจิตในใจแต่จะมองถึงความจริงเป็นหลักจะมองถึงความถูกต้องชอบธรรม แม้แต่กระทั่งภิกษุพระสงฆ์ผู้ออกบวชในพระพุทธศาสนา ถ้าเขาเกิดดวงตาเห็นธรรม มียถาภูตญาณเกิดขึ้นในจิตในใจเขาจะมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างตามความเป็นจริง จะทำทุกสิ่งทุกอย่างตามความเป็นจริง เขาจะดูว่าใน ศาสนานี้ภิกษุพระสงฆ์ทั่วไปประพฤติปฏิบัติอย่างไร มีการประพฤติปฏิบัติที่ถูกต้องชอบธรรมเป็นอย่างไรถ้าเป็นอริยบุคคลหรือพระอริยบุคคลในพระพุทธศาสนา จะมองถึงการประพฤติปฏิบัติที่สูงจะไม่มองผู้ที่ หลงไหลอยู่กับลาภกับยศกับกิเลสตัณหาจะไม่มองกับพวกที่มีความยินดีในลาภในยศในชื่อเสียงสรรเสริญเยินยอแบบโลกโลกจะไม่มองเอา สิ่งเหล่านี้เป็นตัวอย่างในการใช้ชีวิตแต่ถ้าเป็นพระปุถุชนจะมองกระแสแห่งลาภสักการะชื่อเสียงสรรเสริญเยินยอเป็นที่ตั้งภายในจิตในใจจะมองว่าตรงไหนจะได้ลาภได้ยศ จะได้มีทรัพย์สินเงินทองถ้าเป็นพระปุถุชนจะมองไปตามกระแสแห่งกิเลส จะไม่มองถึงผู้ที่ปฏิบัติธรรมเบื้องสูงหรือจะไม่เอาพระอรหันต์ที่พึ่งที่อาศัย ที่เป็นตัวอย่างที่ประพฤติปฏิบัติไว้พระปุถุชนที่ยังหลงอยู่กับกามจะไม่มองตามความเป็นจริงไม่ว่าพระภิกษุในโลกนี้ในประเทศนี้จะมีการประพฤติปฏิบัติในการละกิเลสอย่างไรถ้าเป็นพระปุถุชน จะไม่มองจะไม่ เห็นทุกสิ่งทุกอย่างตามความเป็นจริง แม้จะมีพระอรหันต์อยู่ ก็จะไม่มองไปตามความเป็นจริงจะทำทุกสิ่งทุกอย่างไปตามความอยาก ความต้องการภายในจิตในใจของตัวเองเรียกว่าเอาความคิดเอาตัณหาความอยากความต้องการของตัวเองเป็นใหญ่ ไม่เอาความจริง แต่ถ้าเป็นอริยบุคคล จะมองทุกสิ่งทุกอย่างตามความเป็นจริง แม้แต่มองภิกษุพระสงฆ์ด้วยกัน ก็จะมองผู้ที่ปฏิบัติ ผู้ที่มีศีลมีธรรมเป็นที่พึ่งที่อาศัยในจิตในใจ จะไม่มองพวกที่หลงลาภหลงยศหลงชื่อเสียงหลงทรัพย์สินเงินทองจะมองหาผู้ที่ปฏิบัติเพื่อละเพื่อขัดเพื่อเกลาเพื่อปล่อยวางกิเลสเพื่อปล่อยวางตัวตนจะมองหาที่สงบที่ระงับที่มีความสงบ ระงับทางจิตทางใจที่อยู่ที่อาศัยเรียกว่าพระอริยบุคคลจะมองไปตามความเป็นจริง จะไม่มองเอาตามความอยากความต้องการของตัวเองเมื่อพระอริยบุคคลผู้ได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วมองทุกสิ่งทุกอย่างไปตามความเป็นจริง ก็จะสามารถประพฤติปฏิบัติไปตามความจริงถึงขั้นสูงที่สุดได้จนสู่ความหลุดพ้นเป็นพระอรหันต์สิ้นอาสวะกิเลสนี้เรียกว่า พระอริยบุคคลจะทำทุกสิ่งทุกอย่างไปตามความจริงจะถูกความจริงบีบคั้นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนถึงขั้นที่หลุดพ้นไปจากการถูกบีบคั้นเรียกว่าหลุดพ้นจากความทุกข์นั่นเองเพราะ พระอริยบุคคลแต่ละขั้นแต่ละตอน จะทำไปตามความเป็นจริง เป็นขั้นเป็นตอนไป ตั้งแต่โสดามรรคโสดาบันสกทาคามรรคสกทาคามี อนาคามิมรรคอนาคามีอรหันตมรรคจนถึงขั้นเป็นพระอรหันต์ จะทำทุกอย่างทุกอย่างไปตามความเป็นจริงเรียกว่าจะไม่ทำไปตามความอยากความต้องการของตัวเอง จะมองหาเหตุหาผล หา ประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์ทั้งภายในและภายนอกจะมองถึงดีถึงชั่วถึง ถึงถูกถึงผิดถึงคุณถึงโทษถึงเหตุถึงผลถึงประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์ที่ถูกต้องเรียกว่าจะทำทุกอย่างไปตามความจริงจะเอาธรรมเป็นใหญ่ พระอริยบุคคลจะเอาธรรมเอาความถูกต้องชอบธรรมจะมีคุณธรรมในจิตในใจเป็นใหญ่เรียกว่าจะเอาธรรมเป็นใหญ่แต่ถ้าเป็นพระปุถุชนพระ ที่ยังไม่ได้ดวงตาเห็นธรรมก็จะเอาตามกระแสโลกเอาตามกระแสปรุงแต่งทางอายตนะ ขอให้ตาได้เห็นรูปที่พอใจหูได้ยินเสียงที่พอใจจมูกได้กลิ่นที่พอใจลิ้นรับรสที่พอใจ กายสัมผัสใจรับรู้อารมณ์ที่พอใจนี่เรียกว่าถ้ายังเป็นปุถุชนหรือพระปุถุชน จะทำไปตามความอยากความต้องการทางอายตนะทั้งสัมผัสทั้งหกเรียกว่าจะไม่มองไปตามความเป็นจริงจะไม่เอาธรรมเป็นใหญ่จะเอาความอยากความต้องการของตัวเองเป็นใหญ่ จะเอากระแสโลกเป็นใหญ่เรียกว่ากระแสแห่งปรุงแต่งอายตนะ แต่ถ้าเป็นพระอริยบุคคลจะถูกบีบด้วยความจริง เมื่อ เห็นธรรมถึงที่สุดแล้วจะไม่สามารถกลับมาเป็นปุถุชนได้อีกเรียกว่าตั้งแต่โสดาปัตติมรรคถึงโสดาบันขึ้นไปแล้วจะไม่สามารถกลับมาเป็นปุถุชนได้อีกจะไม่สามารถกลับมายึดมั่นยึดติดในตัวกูของกูได้อีกจะไม่สามารถมาทำบาปทำกรรมหนักได้จะไม่สามารถมาฆ่าพ่อฆ่าแม่จะไม่สามารถมาฆ่าพระอรหันต์มาทำร้ายพระพุทธเจ้าหรือมายุยงส่งเสริมให้ภิกษุสงฆ์แตกแยกกันนี่เรียกว่าจะไม่ไปนับถือศาสนาหรือศาสนาอื่นจะไม่ไปเข้ารีตไปนับถือศาสนาอื่นเรียกว่าถ้าเป็นอริยบุคคลตั้งแต่โสดาบันไปแล้วโสดาปัตติมรรคโสดาบัน จะเป็นผู้เห็นถูกต้องชอบธรรมแล้วเรียกว่าไม่สามารถกลับมาเป็นปุถุชนได้อีกไม่สามารถกลับมาเห็นผิดคิดผิดได้อีกแม้จะต้องตายแล้วกลับมาเกิดเป็นคนเป็นมนุษย์ใหม่ก็จะมีความคิดความเห็นที่เป็นอริยบุคคลแล้วจะได้มาเกิดจะได้มาพบพระพุทธศาสนาและจะได้มาบรรลุธรรมเบื้องสูงแน่นอนนี่เรียกว่าอุปนิสัยหรือสภาวะทางจิตใจ ของอริยบุคคล มันจะ ไม่สามารถกลับมาเป็นปุถุชนได้อีกจะไม่สามารถมาทำบาปทำชั่ว ในการสร้างกรรมหนักได้อีกเรียกว่าจะไม่สามารถ ทำเหตุแห่งอนันตริยกรรมห้าก็คือ ฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่า พระอรหันต์ทำร้ายพระพุทธเจ้ายุยงส่งเสริมภิกษุสงฆ์ให้แตกแยกกัน หรือการที่จะไปนับถือ ศาสนาอื่นเข้ารีดศาสนาอื่นก็เป็นไปไม่ได้สำหรับอริยบุคคลแล้วนี่เรียกว่า พระอริยบุคคล จะถูกบีบด้วยความจริง จะถูกบีบด้วยสิ่งที่เป็นความจริงเมื่อถูกบีบด้วยความจริง กระแสแห่งการทวนกระแสของอริยบุคคลก็จะขึ้นไปสู่การหลุดพ้นจากสิ่งสมมุติไปเรื่อยๆจนหลุดพ้นจากทุกสิ่งทุกอย่างคือพ้นจากกระแสแห่งการไหลเวียนตัวเองตามกระแสโลก เรียกว่าเป็นผู้หลุดพ้นหรือเป็นพระอริยอรหันต์ผู้หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสนั่นเองเรียกว่าจะทวนกระแสของจิตใจตัวเอง จะจะทวนกระแสแห่งการ ที่เราจะทำตามความอยากความต้องการแต่ว่าปุถุชนจะถูกความอยากความต้องการบีบคั้นจะทำทุกสิ่งทุกอย่างไปตามความอยากของตัวเองจะเอาความคิดจิตใจของตัวเองเป็นใหญ่จะไม่มองถึงกระแสโลกถึงกระแสธรรมถึงกระแสความจริงที่ถูกต้องแม้จะมีพระสงฆ์พระอรหันต์พระ อริยบุคคลอยู่ในโลกในศาสนาก็ตามแต่ถ้าเป็นพระปุถุชนจะไม่มองตามความเป็นจริงจะเอาตามความยึดมั่นยึดติดภายในจิตในใจของตัวเอง ในสิ่งที่ตัวเองเคยประพฤติปฏิบัติมา ก็จะยึดมั่นยึดติดด้วย <coughs> ความยึดมั่นยึดติดเป็นตัวกูของกู เป็นพิธีกรรมของกูกูสร้างขึ้นมากูปรุงแต่งขึ้นมาเรียกว่าจะยึดมั่นยึดติดกูเคยทำอะไรกูก็จะทำตลอดไปมันตัวกู มันเป็นสิ่งของกูวัดกู ชาวบ้านเป็นของกูเรียกว่าจะทำอะไรก็จะมีแต่ตัวกูของกู กูจะทำในสิ่งที่กูเคยทำมานี่เรียกว่านิสัยหรือ สภาวะทางจิตใจของพระที่ยังเป็นปุถุชน จะไม่ถูกความจริงบีบคั้นจะถูกแต่กิเลสตัณหาจะถูกแต่ความอยากความต้องการภายในจิตในใจของตัวเองบีบคั้นจะไม่เอาธรรมเป็นใหญ่จะเอากิเลสของตัวเองเป็นใหญ่จะเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่จะไม่มองถึงเอาความถูกต้องชอบธรรมแม้แต่จะมีพระปฏิบัติให้ดูให้เห็น ถ้าเป็นพระปุถุชนก็จะไม่ยอมรับ มีแต่จะทำให้ เกิดความ อาฆาตพยาบาทในจิตในใจของตัวเอง ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงทิฏฐิมานะได้ถ้ายังหลงยึดมั่นยึดติดในตัณหาในตัวกูของกูถ้ายังหลงยึดมั่นยึดติดในสิ่งที่เคยประพฤติปฏิบัติมาตามธรรมชาติเดิมๆเรียกว่า ถ้าเราอยากจะพ้นไปจากกระแสแห่งปุถุชนปุถุชน เราจะต้องรู้จักฝืน กระแสแห่งความคิดของตัวเองฝืนกระแสแห่งการยึดมั่นยึดติด ในความคิดจิตใจหรือประเพณีอะไรต่างๆที่เราเคยประพฤติปฏิบัติมาจนมันเป็นนิสัยจนมันเป็นความ ยึดมั่นยึดติดจนมันเป็นตัวกูของกูไปแล้วเรียกว่าถ้าอยากเป็นอริยบุคคล จะต้องทวนกระแสความยึดมั่นยึดติดในจิตในใจ จะต้องรู้จักทวนกระแสแห่งตัณหา โดยการที่เราจะต้องทำให้มันเกิดยถาภูตญาณเกิดขึ้นภายในจิตในใจ คือการที่เราจะต้องเห็นทุกสิ่งทุกอย่างตามความเป็นจริง ตามที่เป็นจริง เราจะต้องมองถึงผู้ปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมที่เขาประพฤติปฏิบัติมา จะต้องมองถึงเอา ธรรมเอาผู้ที่ละกิเลสเอาผู้ที่ปล่อยที่วางเอา พระพุทธเจ้าเอาพระอรหันต์เป็นที่พึ่งที่อาศัยเอาพระธรรมเอาพระสงฆ์สาวกเป็นที่พึ่งที่อาศัยนี่เรียกว่าเราจะต้องเอาความจริงในการที่เราจะต้อง เป็นที่พึ่งที่อาศัยเราอย่าเอาความคิดจิตใจอย่าเอาทิฏฐิมานะอย่าเอาความยึดมั่นยึดติดภายในจิตในใจเดิมๆที่เคยยึดมั่นยึดติดยึดถือมานี่เรียกว่า ถ้าเราอยากจะพ้นจากการตกอยู่ในภพเบื้องล่างเบื้องต่ำเราจะต้องทวนกระแสจิตใจทวนกระแสแห่งความยึดมั่นยึดติดที่เคยยึดถือที่เคยยึดมั่นยึดติดมานี่เรียกว่าเราจะต้องเข้าไปสู่ความจริง เราจะต้องยอมรับความจริงให้ได้เพื่อเปลี่ยนแปลงเป็น อริยบุคคล เพื่อที่จะดำเนินตามความจริงจนหลุดพ้นจากสิ่งสมมติอย่างแท้จริงนี่เรียกว่า ปุถุชนจะถูกกิเลสถูกตัณหาบีบคั้นจะถูกกิเลสตัณหาครอบงำจะตกอยู่ใต้อาเสกระแสแห่งกิเลสตัณหา จะตกอยู่ใต้กระแสแห่งการถูกบีบคั้นด้วยความอยากความต้องการด้วยความคิดด้วยความปรุงแต่งด้วยความยึดมั่นยึดติดเป็นตัวกูของกู แต่ถ้าเป็นอริยบุคคลหรือพระอริยบุคคลแล้วจะทำทุกสิ่งทุกอย่างไปตามความเป็นจริงจะไม่ถูกความอยากความต้องการบีบคั้นกดดันแต่ว่าจะทำไปตามความจริง แม้มันจะไม่มีใครเข้าใจแต่ถ้าเป็นอริยบุคคลจะทำไปตามความจริงแม้คนจะไม่ยอมรับแต่ก็จะทำไปตามความเป็นจริงแม้จะไม่มีใครยกย่องสรรเสริญแม้จะต้องสูญเสียลาภเสียยศเสียสักการะ ก็จะทำทุกสิ่งทุกอย่างไปตามความเป็นจริงจะไม่ยึดมั่นยึดติดในตัวกูของกู จะทวนกระแสแห่งโลกจะทวนกระแสแห่งลาภแห่งยศแห่งสุขสรรเสริญโลกีแบบโลกโลกจะเข้าสู่ความเป็นจริงจะเป็นผู้ยอมรับความจริงนี้เรียกว่าอริยบุคคล หรือผู้ที่ได้ดวงตาเห็นธรรม ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงก็ย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดาเรียกว่า พระอริยบุคคลหรืออริยบุคคลแล้วจะยอมรับความจริงจะไม่หลงยึดมั่นยึดติดในจิตใจในความคิดของตัวเองจะเอาความจริงเป็นใหญ่จะเอาความจริงเป็นที่ตั้งจะมองทุกสิ่งทุกอย่างไปตามความเป็นจริง ถูกผิดดีชั่วจะเอาไปตามความเป็นจริงในถูกต้องในธรรมจะมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นที่พึ่งเรียกว่าจะไม่เอาความคิดจิตใจตัวเองที่เคยยึดมั่นยึดติดยึดถือมาเป็นที่พึ่ง จะเอาความเป็นจริงจะเอา พระพุทธเจ้าเอาพระธรรม เอาพระสงฆ์สาวกที่เป็นพระอรหันต์เป็นที่พึ่งเรียกว่า ถ้าเป็นอริยบุคคลจะเข้าใจโลกจะ ปล่อยวางโลกได้และขึ้นสู่ความเป็นจริงจะยอมรับความเป็นจริง แม้จะต้องสูญเสียอะไรแม้จะต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายแม้จะต้องเสียลาภเสียยศเสียสักการะก็จะทำไปตามความเป็นจริงจะรักษาธรรมที่พระพุทธเจ้า ได้ปฏิบัติ มาไว้ได้ด้วยการปฏิพฤติปฏิบัติตามเพื่อสืบทอดสืบต่ออายุของพระพุทธศาสนาให้เจริญสืบสืบไปด้วยการเสียสละด้วยการปล่อยวางความยึดมั่นยึดติดในตัวกูของกู ถ้าเราปล่อยได้วางตัวกูของกูได้ปล่อยวางจิตใจความคิดของตัวเองได้ อย่าให้กิเลสตัณหาความอยากความต้องการบีบคั้นเราเราอย่าตกอยู่ใต้แห่งกิเลสตัณหาความอยากความต้องการในการอยากได้อยากมีอยากเป็นแบบโลกโลกในการอยากได้ลาภได้ยศได้สุขสรรเสริญอยากได้ทรัพย์สินเงินทองโดยการไม่ประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมหลักการปฏิบัติ ในการที่จะทำให้เราทวนกระแส แห่งความอยากได้เข้าไปสู่ความจริงที่เรียกว่าถ้าเป็นพระอริยบุคคลจะทำทุกสิ่งทุกอย่างไปตามความเป็นจริงจะถูกความจริงบีบคั้นให้เปลี่ยนแปลงจนสู่ความหลุดพ้นเมื่อหลุดพ้นแล้วก็ไม่สามารถกลับมาเป็น ปุถุชนได้อีกเรียกว่าแต่ถ้าเป็นปุถุชน หรือพระที่ยังเป็นสมมุติสงฆ์เป็นพระปุถุชน ก็จะทำตามความอยากความต้องการทำไปตามความยึดมั่นยึดติดที่เคยทำที่เคยประพฤติปฏิบัติมา จะไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวาง เพราะไม่มองทุกสิ่งทุกอย่างตามความเป็นจริง ไม่มองตามเหตุตามผลที่ถูกต้อง ไม่มองโลกมองทุกสิ่งทุกอย่างตามความเป็นจริงแม้จะมีพระพุทธเจ้ามาแสดงธรรมโปรด ก็ไม่ยินดีไม่ยอมรับฟังที่จะเปลี่ยนแปลงเรียกว่าจะทำไปตามความคิดจิตใจของตัวเองแต่ถ้าเป็นอริยบุคคลผู้ได้ดวงตาเห็นธรรมก็จะทำทุกสิ่งทุกอย่างไปตามความเป็นจริงที่ถูกต้องจะทำทุกสิ่งทุกอย่างไปตาม ความถูกต้องชอบธรรมทำไปตามความจริงเรียกว่า ปุถุชนจะถูกบีบคั้นด้วยกิเลสตัณหาด้วยความอยากความต้องการ แต่ว่าอริยบุคคลจะถูกบีบด้วยความจริงจะทำทุกสิ่งทุกอย่างไปตามความเป็นจริงจะดับตัณหาจะดับกิเลสภายในจิตในใจของตัวเองด้วยการทำไปตามความเป็นจริงที่ถูกต้อง